เด็กสาวแค่ชิมไอศครีมไปเพียงเล็กน้อย แต่คุณยายที่ยืนอยู่ข้างๆเธอกลับแสดงท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด คุณยายคงคิดว่ามีอะไรผิดปกติในไอศครีมนั้น วินาทีต่อมาคุณยายก็รีบวิ่งหนีออกไปอย่างตื่นตระหนก แต่ทว่าเด็กสาวก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน เรื่องที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าก็เกิดขึ้น แม่ของเธอดูเหมือนจะมองไม่เห็นเธอ เด็กสาวเริ่มสับสน เธอจึงลองเดินเข้าไปหาแฟนหนุ่มและพ่อของเธอ แต่ปรากฏว่าพวกเขาทั้งสองคนก็มองไม่เห็นเธอเช่นกัน เธอเริ่มตื่นตระหนก หรือว่าเธอกำลังโดนแกล้ง เพื่อพิสูจน์ข้อสงสัย เธอจึงหันไปมองที่กระจก และก็จริงอย่างที่คิด ในกระจกนั้นไม่มีเงาสะท้อนของใครเลย ในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณยายในลิฟต์คนนั้นถึงได้มีท่าทีหวาดกลัวถึงขนาดนั้น หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอพยายามเรียกแฟนหนุ่มของเธอ แต่เขาก็ไม่ได้ยินเสียงเธอเช่นกัน เด็กสาวเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง ราวกับว่าตัวเธอนั้นได้หายไปจากโลกใบนี้แล้ว โชคดีที่เธอยังเหลือหนทางอยู่หนึ่งอย่าง เธอรีบส่งข้อความไปหาแฟนหนุ่มทันที เธอบอกเขาว่าอย่าเพิ่งตกใจ และเธอไม่อยากให้พ่อแม่ต้องเป็นกังวล จากนั้นเธอก็นัดให้เขาลงไปรอที่ข้างล่าง เพื่อจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฝ่ายชายหนุ่มจึงรีบขอตัวและเดินออกมา แต่ทว่าเมื่อเขาลงมาถึง เขากลับเห็นเพียงโทรศัพท์มือถือวางอยู่บนเก้าอี้ และในทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงมือของใครบางคนที่กำลังแตะตัวเขา ที่แท้ก็คือเด็กสาวนั่นเอง เธอยืนอยู่ข้างๆเขาตลอดเวลา ชายหนุ่มรีบดึงเธอเข้ามากอดและปลอบ เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถพูดคุยกันได้โดยตรง ทั้งคู่จึงทำได้เพียงสื่อสารผ่านข้อความเท่านั้น แต่แล้วจังหวะนั้นเองพ่อของเด็กสาวก็เดินลงมาพอดี ในขณะที่ชายหนุ่มยังคงยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก เขาจึงจำเป็นต้องโกหกออกไปว่าแฟนสาวของเขาออกไปทำงานต่างจังหวัด